สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคนช่วงนี้ ไม่รู้ว่าจะรีแอคอะไรก็เลย หา พวก vlog พวกรายการต่างๆนะครับที่ ศิลปิน แต่ละวงไปนะครับ วันนี้ก็จะเป็น LYKN คันปากจับ LYKN มานั่งเมาส์ใครที่สุดในวง ของ Mint Magazine Thailand นะครับทุกคน ตื่นเต้นมาก ไปไปดูพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่งสองไป
สี่ต่อหนึ่งผมคิดว่าไงตัดคนนี้ไปเลย เอาว่าคนนี้ทะเลาะเยอะสุด
เฮ้ยมันชี้ตัวอะไรทุกข้อเลยจริงผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเยอะ
เออ
ไปเปย์น้องๆก็ได้
เอาไปปีน้องๆไปปีน้อง
ขึ้นศาลเลยป่ะ We'll let you know สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ สวัสดีครับวิลเลียม
วิลเลียม
ครับ
สวัสดีครับพง LYKN ครับ
ฮง
สวัสดีครับเล
เลโก้
ครับ
สวัสดีครับนัท
นัท
LYKN ครับ
สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ วันนี้อยู่กับ Mint Magazine คอลัมน์ MintDebut
MintMagazine
และวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมกัน คือเกมใครจุดจุดจุดที่สุดในวงครับผม อ่า งั้นเรามาเริ่มเลย
วันนี้มีวันนี้มีสปอนเซอร์ ก็คือชาเขียว <laughs> เราเล่นนะครับ หึ ตุ้ยแต่งตัวนานที่สุดเหรอ
สี่ต่อหนึ่งคุณคิดว่าไง
ไม่คือเราไม่ได้เป็นคนแต่งตัวนาน เราแค่เป็นคนเลือกนานเฉยๆว่าเราจะใส่อะไรเข้าใจปะ
อาจจะคิดเยอะเลือกยากอะเนาะ
เราแต่งตัวนานคือเราเราเราแต่งตัวละ แล้วเราแบบเอ้ยติดนู่นจะใส่ด้วยใส่นี่อะไรเงี้ยแต่เราแค่เลือกนานเฉยๆว่าเราจะใส่อะไรคือตอนเราเลือกนี่คือเราแค่ยังไม่ยังไม่ได้ใส่เลยเลยตอนเราเลือก
มีแค่เลือกเฉย
อยู่ดี ใช้เวลานานอยู่ดี
ๆใครขี้อ้อนที่สุด
เย่ยี่
ตุ้ยเหรอ
เวลาคนขี้อ้อนคนขี้อ้อนยังไงคนน่าจะรู้อยู่แล้วเป็นยังไง
เขาจะมีเสียงเล็กเสียง
เออใช่ทำเป็นเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงเด็ก
อันนั้นได้ไหม
อะไรนะขอไปแล้ว
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ขออันนั้นหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออ
ข้างๆนี่จะไม่ชอบได้ไหม
ต้องไปเป็นนักพากย์เสียงการ์ตูนเนาะ
น้อง
เข้ามาก
น้องอ้อนแบบ ไม่น้องอ้อนแบบเข้ามาแบบแบบเอ้ยมาเดี๋ยวจึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมามาอยู่ใกล้ๆแล้วก็มาแบบเอ้ยพี่ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อืม ติด skinship
ไม่ผมแบบรู้สึกว่าเลยแบบเราอยากสนิทกับพี่เขาเฉยๆก็เออเขาไปอยู่ในแบบวงโคจรใกล้ๆของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แค่นี้เองไม่เรียกว่าอ้อน
ใครโดน spoil เยอะที่สุด น่าจะเลโก้แหละ
เอ๊ะทำไมอ่ะ ไม่ผมรู้สึกว่าวงเนี้ยเหมือนผมต้องคอยดูแลพี่ๆอ่ะ
โนโนโนไม่แต่หมายถึงว่า
<laughs>
หรือไม่จริง
ก็ก็มีบ้างแต่หมายถึงว่าที่หมายถึงว่าถ้าจริงๆถ้าน้องให้เราทำอะไรเราก็ทำเนาะ ค่อนข้าง spoil เออ จริงๆไม่ได้อยากตามใจแต่ว่ารู้ตัวอีกทีก็คือทำไปแล้วอะ
อืม
พี่ชายที่แสนดี
ทำด้วยใจทำด้วยใจทำไมมองหน้าพี่อย่างนั้น
น้อย เต้ไหม ตัดคนนี้ไปเลย เอาเป็นว่าคนนี้ทะเลาะกันที่สุดพี่คงมีบ้างเนี่ยสไตล์แบบติดๆ
ใครโอบเรามากที่สุด
ตามใจครับ
จะไม่จะไม่ว่าก็ได้
ติดติดเป็นตัวเองไงเนาะ
เขาจะเป็นคนชวนไปไหนก็ไปส่วนใหญ่จะเป็นแบบสองคนเนี้ยฮะที่จะ
หงอ่ะ
spoil เยอะ
อืม
แล้วคนเนี้ย
นัดกับด้วย
ๆโอ้โหอันนี้แบบด้วยความที่เขาเป็นคนขี้อ้อนด้วยใช่ไหมล่ะแต่คราวนี้แบบเวลาแบบเขาแบบมาโอเราหรือว่า spoil เราจะแบบมากกว่าคนอื่นหน่อย
อืม
เออ
อืม
เกินไป
พี่ตุ้ยเคยพาผมไปดูแบบดูหนังอย่างเงี้ยทั้งที่ผมดูคนเดียวแต่พี่ตุ้ยคือไปด้วยแล้วก็นั่งรอจนผมดูหนังจบเลย
อ๋อ ไปดูหนังเป็นเพื่อน
ทำไมเราน่ารักขนาดเนี้ย
เอา ไม่น้องอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้ไง ผมไม่ไม่ค่อยชอบให้ใครไปไหนคนเดียวแต่ว่าแบบดูหนังคนเดียวแบบไม่อยากตั้งใจดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็แค่ไม่ได้อยากให้ไปโรงหนังคนเดียวเฉย
อ๋อ เป็นห่วงอะไรแบบนี้เนาะ
โอเค
เขินวะ
ใครเปย์เก่งที่สุด นัด
เอ้
<laughs>
เฮ้ยไม่ไม่แล้วคือมัน
ย
พี่สายเปย์พี่สายเปย์
โอ้อะไรวะ เสียงหลงเลยเนี่ย
คุณก็เปย์อยู่นะ
เป็นอะไร
อ่าก็มีบ้าง
โนโน
อ่
มีเรื่องมี
อ๋
า
แล้วมีเรื่องมีแต่เรื่องราวของไอ้ตุ้ยเท่านั้น
อ
อ่า
เปย์เวลากินข้าวเหรอ
ใช่
อ๋ออาจจะแค่ออกก่อนไง
ไม่แต่คือพี่นัทจะเป็นคนแบบสมมติว่ามีไปนู่นไปนี่พี่นัทส่วนใหญ่จะเป็นคนขับรถพาพวกเราไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ว้า
เฮ้ยพี่นัทให้ช่วยออกค่าน้ำมันให้อะไรเงี้ยไม่พี่นัทก็แบบเอ้ยไม่เป็นไร
อ๋อ
เราไม่เป็นไรไม่ได้ออกเอง
ป่านัด ฮะ ไม่ได้ออกเอง
อีพลิก
ก็ก็
เอ้ย
ก็ เปย์ๆน้องๆก็ได้ครับ
อ่า
นี่ ใครดื้อที่สุด วิลเลียมหรือเปล่า
เยี่ยมสามแล้วก็สองเออแต่ผมว่าให้สองคนนี้แหละ
<laughs>
อ้าว
เออ คิดว่าวิลเลียมอ่ะดื้อจริงๆนะ
ไม่ไม่มันจริงๆไม่ใช่คำว่าดื้อหรอกเหมือนคำว่าซน
เออซนเหมือนเด็กซนอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่พี่วิลเลียมเมื่อกี้พี่วิลเลียมโดนคนชี้เยอะกว่าแก้ตัวเขาบอกเลยว่าพี่วิลเลียมคือ concept ชีวิตเขานะครับคือเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกครับผม
ก็แบบจริงๆก็ก็จริงแหละ ผมว่าก็เห็นอะไรน่าเล่นก็เล่นไปหมด
อ่า
อะไรทำอะไรอะขึ้นศาลแล้วก็ก็ประมาณนี้
ใครตกคนเดียวที่สุดอาจจะเป็นฮงหรือเปล่า
เฮ้ย
เขาค่อนข้างมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์อะไรเงี้ย
ผมเลือกคงเพราะว่าด้วย character เขาด้วยมันจะมีความคิมิโนโตะอยู่
เออ
มีความน่ารักแล้วทำให้ตก
character อ่ะ
ได้เยอะเหมือนกัน จากที่ดูในรายการอะไรเงี้ยเขาก็จะตกแฟนคลับได้เยอะมากเลยเวลาไปออก stage อะไรเงี้ยคนจะกรี๊ดเขาเยอะมาก
อืม
ใช่ใช่ทำไมคุณเลือกเลโก้นะ
ก็คือเลโก้เหมือนจะแบบว่าเป็นน้องแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยดุกดิกดุกดิกแต่ว่าแบบเหมือนเวลาอยู่ในรายการก็จะมีบางลุคที่แบบโหแบบ fierce ไปเลยอะไรใช่
อืม เลโก้
ประมาณนั้น เออมันมีเยอะมากเลโก้กับพี่ฮงเนี่ย
ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยมีแม่เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยชีวิตอะปกติเราได้ยินแต่คำว่าเรามีแม่คนเดียวโกโก้ทุกคนมีแม่คนเดียวผมรู้สึกว่ามันไม่จริงครับผมตอนนี้แม่แม่เยอะไปหมดเลย
อืม
จริงผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเยอะ
โอ้โหมัน
อื
เออมันมาเองตามธรรมชาติคือพอขึ้น
ม
stage ปุ๊บแล้วลงมาผมก็ลืมหมดแล้วผมทำลงไป
อืม
ผมว่าก็อย่างนี้แหละครับ ทุกคนมองผมแล้วยิ้มอะเห็นปะ
โอเคเลย
ไม่เข้าคิวจริงๆอ่าแล้วเมื่อกี้เราได้จบเกมใครจุดจุดจุดที่สุดไปละ แล้วเดี๋ยวเรามีมินิเกมมาเล่น
อืม
อ่า
มินิเกม
ไปรอดูเลยครับ
Random Dance Challenge
โอ้โห ขอแรงๆนะ แรง
ขอแรงๆด้วยนะ โอ้
เอ อะอะไอ เอ
นี่
ๆโอ้สุดยอด
เลโก้ครับ Perfume ของ เอ็น ซี ที โดแจจองครับ
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงเนาะเรื่องเต้นของเลโก้อะ
โอ้เพลงนี้เนี่ยคุณเพิ่งเต้นเลยนี่ โอ้โห
โอ้
เอาจริงๆว่าเกมเนี้ยผมว่าสองคนเนี้ยน่าจะแบบ
ได้คะแนนเยอะ
เลโก้ Flower จีซู
อ๋อใช่ Flower ของจีซู
ไม่รู้ละไม่รู้เย้
จำได้แค่ท่านี้แหละ <laughs> เพลงเนี้ย แต่เต้นได้หลายคนนะ แต่ละคนน่าจะเต้นกันเป็นหมดแหละ
เลโก้ครับเพลงชุงของไทยัง
ไม่
เออเออเออใช่ใช่ใช่ ชุง นี่
เฮ้
ใช้สเต็ปเท้าเยอะอยู่นะเพลงเนี้ย นี่
Isolation
ไม่คือเพลงมันออกมาเรายังไม่ทันได้แกะเลย อันนี้ยังไม่ทันดูเลย
เรายังไม่ทันได้แกะเลยคุณน้องเต้นได้หรอ
เอาแล้ว
ต้องเป็นของเราสักคนแล้ววะ
กดดันกดดัน
งั้นเดี๋ยวผมบอกคนอื่นเดี๋ยวผมออกมาเต้นเอง ผมแค่อยากเต้นเฉย
อืม
ตุ้ย
อืม นัดลงมาเลยนัด
ใช่ปะ
ผู้ชมที่ดี
นี่
อ๋อเพลงตอน outing ที่เรา ใช่ ตอนนั้นเราก็ลอกท่าไปแล้วก็เต้นเลย
นี่นัดไม่ยอมนัดไม่ยอม
รับท่าไว้ด้วย
โอ้โห
นี่ขนาดคนป่วยนะครับ ถ้าไม่ป่วยจะขนาดไหน โอ้โห เฮ้ย ว้า มันแน่นอนอยู่แล้ว
ว่าไงวิลเลียม
คนเต้น Flower ได้อะ
นะ
คนดูคาดหวังนะ
ต้อง Flower ต้อง Flower
เต้นได้
อ่า เฮ้ย
สู้ๆเรื่องตึกดำมันพุ่งพล่านลิงทั้งหลาย
นี่
เต้นเถอะ
ไปไปไป
เอ้ย yeah
หยุดศอกศอกมือ
หงเต้นน่ารักมากเลย
ตึงตึงกะตึงตึงกะ
วิลเลียม
ดาดาดา
เก่งมากเลยครับผม
โอเค ผู้ชนะนะคะสำหรับผู้ชนะเราจะให้ ขายตัวเองได้
โอ้โห
อะไรก็ได้
ขายตัวเองได้สามสิบวิ
สามสองหนึ่ง
ครับก็เลโก้ LYKN นะครับ ตอนนี้ผมอยู่วง LYKN นะครับ แล้วตอนนี้ผมมีเพลงซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมอยู่กับ
วิลเลียมน่าจะสนุกนะ
ครับ แต่ว่าผมเก่งสุดแล้วก็น่ารักสุดแล้วก็หล่อสุดแล้วก็น่าเอ็นดูสุดนะครับ
โอ้โห
ผมขอฝากเพลงซิงเกิลเดบิวต์ของ LYKN ด้วยนะครับ เพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนนะครับ เพลงนี้ผมค่อนข้างที่จะน่ารักแล้วก็โดดเด่นมากเลยครับ ขอให้ทุกคนไปติดตามแล้วก็อย่าลืมไปเต้นกันใน TikTok กันด้วยนะครับผม
ดูหน้าผม
เย้
มาต่อไปใคร
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ
อ้าวเหรอนึกว่าทีละคน
ขอฝากเพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนครับ หรือว่า May I
นึกว่าให้พูดทีละคนเมื่อกี้เนี่ย
ในทาง YouTube Riser Music ครับผมแล้วก็สามารถฟังได้ในทาง streaming platform ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Music หรือว่า YouTube Music ครับผมก็อย่าลืม add เราเข้าไปใน playlist ของคุณด้วยนะครับ
นี่
ถ้าอยากติดตามข่าวสารของพวกเรานะครับ ก็ LYKN Official ครับ ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับ ไอ จี Twitter TikTok ครับผม
แล้วก็ฝากติดตาม Mint Magazine Volume สิบหก ด้วยนะครับ คอลัมน์ MintDebut กับพวกเราทั้ง ห้า คนเลยครับ
จบแล้วนะครับทุกคน จริงๆเนี่ยผมอยากทำ reaction หลายรายการมากที่ LYKN ไปออกรายการแต่ว่าลิขสิทธิ์แรงนะครับ โดยเฉพาะทางช่องวันสามสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม อะไรแบบเนี้ยลิขสิทธิ์แรงนะครับ เวลาลงวิดีโอปุ๊บก็โดนบล็อกแล้วก็ลงไม่ได้ไปเลยนะครับ ก็เลยจะลองหารายการที่มันลิขสิทธิ์ไม่แรงอะไรแบบนี้ ก็จะได้ รีแอค ได้นะครับ ส่วน ก็ได้ยินข่าวมาว่าจะออกเพลงใหม่ใช่ไหม LYKN เนี่ยประมาณวันที่สี่เดือนนี้เนาะทุกคน ผมรอมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็จะเป็นครั้งแรกด้วยที่จะได้ รีแอค แบบสดๆเลย แล้วก็ไม่ไม่เคยรู้ไม่เคยฟังมาก่อนด้วย ก็เลยตื่นเต้นมากนะครับทุกคน โอเค ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเพลงใหม่ของ LYKN นะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ